สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขปฏิทิน หลวงปู่สวง งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 67 ลุ้นรวย รับโชค มาแล้ว เลขปฏิทินหลวงปู่สวง งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 67 ลุ้นรวย รับเงินแสนเงินล้าน เรียกว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 โดยครั้งนี้หวยออกวันพฤหัสบดี หลายสำนักได้ออกมาเผยเลขเด็ดของแต่ละสำนักกันบ้างแล้ว เช่นเดียวกับแนวทางจากปฏิทินหลวงปู่สวง ซึ่งหลวงปู่สวงเป็นพระนักปฏิบัติจากวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษท่านมรณภาพไปกว่า 22 ปีแล้ว แต่บารมีของหลวงปู่ก็ยังคงช่วยดลบันดาล โชคลาภให้แก่ผู้ที่ศรัทธา นับว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่มอบโชคให้กับคอหวยและนักเสี่ยงโชค มาหลายต่อหลายงวดแล้ว ซึ่งตัวเลขทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในหน้าปฏิทินหลวงปู่สวงนั้น สามารถนำมาจับคู่เป็นเลขนำโชคได้หลากหลายชุดตัวเลขประกอบด้วย เลขปฏิทินหลวงปู่สวง 1 7 5 9 0 3 6 เลขท้าย 2 ตัว 15 19 10 13 16 75 79 70 73 76 50 59 53 56 90 93 96 03 06 36 เลขท้าย 3 ตัว 013 015 016 017 019 035 036 037 039 056 057 059 067 069 079 135 136 137 139 156 157 159 167 169 179 356 357 359 367 369 379 567 569 579 679 หากใครที่ชื่นชอบในตัวเลขที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้เผื่อคุณจะกลายเป็นผู้โชคดีลุ้นรวยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 ก็เป็นไปได้ ใครจะรู้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ